เออตัดผมสั้นแล้วก็ยังชั่วนะเห็นลูกตาไม่ใช่
ขอบคุณครับ
ขโมยซีน
<laughs> ไม่งั้นวีคที่แล้วมองไม่เห็นลูกตาเลยลูกเอ้ยตามยิ่งเป็นเส้นตรงอยู่
ครับ โอ้
ใครเหรอครับ ไม่มีนะครับแถวนี้
ครับก็ ของคชาก็จะ
ใส่เสื้อของบ้าง
คล้ายๆของแพรว
อืม
คือ มีหลายๆครั้งที่แบบ อยากจะเสนอความคิดเห็นแต่ ไม่กล้าที่จะพูดมันออกไปคือแบบเฮ้ยช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกประมาณนั้นครับ แล้วก็ เรื่องไหนที่ควรจะต้อง ปรับปรุงน่าจะเป็น ที่ผมรู้รู้ตัวมาแล้วแล้วก็พยายามมาโดยตลอดคือเรื่องมนุษยสัมพันธ์
อืมแค่นี้เราก็ดีขึ้นนะแต่ต้องดีกว่านี้
แต่ไม่มันต้องมันมันต้องดีกว่านี้มันยังมันยังไม่ใช่ภาพที่ผมเห็น
ถูก ถูกมันต้องดีกว่านี้
ครับครับ แล้วก็ อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็น เรื่องสติ มัน
หลุด
มันมามาขาดขาดมามาขาดขาด
ใช่ ที่เราเคยคุยกันในห้อง
ครับ
ชอบแบบสติหลุดไปทางอื่น วิธีแก้ที่ง่ายที่สุด มองหน้าคนที่คุยด้วย ตั้งใจฟังเขา เพราะคนเราเนี่ยเวลาคุยกันแล้วไม่มองหน้าหนึ่งมันแสดงถึงความแบบไม่แบบเอ๊ะมีเลสในหรือเปล่าจริงใจไหมเนี่ยหรือพอไม่สบตาปุ๊บเนี่ยสมมติตามองต่ำคชาพูดอะไรก็ช่าง มันให้เห็นเลยว่าอาการในหัวเนี่ยมันไปอีกเรื่องนึงละ มันไม่ได้อยู่กับเรื่องที่ เพราะว่าเราไม่ได้ ตาต่อตาฟันต่อฟันกันอยู่แบบนี้ นั่นก็ไปแก้ตรงนี้เวลาคุยกับเพื่อน มองหน้ากันลูกจ้องตากัน มันจะรับรู้ถึงความรู้สึกที่เขาพูดแล้วเขาคุยแล้วเรา reaction มันจะเกิดขึ้นในทันที ถ้าแบบพูดกันแล้วไม่มองหน้า มันไม่รู้เลยว่า รับสิ่งที่สื่อสารอยู่หรือเปล่า แล้วสติเราก็จะขาดขาดเป็นช่วงๆช่วงๆนั้นนั่นเป็นวิธีแก้ในข้อที่หนึ่ง อื่นล่ะ คิดว่าตอนนี้ตัวเองกล้าเดินเข้าไปพูดคุยกับผู้คนก่อนหรือยัง
อืม ยังไม่รู้ครับต้องลองทำดู ต้องออกไปลองทำ
ลองนะ ไม่ยากเลยลูกกับคำว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าสวัสดีครับ แล้วยิ้ม นั่นเป็นประการด่านแรก แล้วมันก็เป็นประการด่านแรกเหมือนกันที่ทำให้ทุกคนไม่กล้าเข้าคชาเมื่อคชาไม่ยิ้มใช่ไหมเพราะทุกคนไม่รู้ว่าคชาพูดอะไรฉะนั้น นั่นน่ะคือสิ่งแรกที่ชัดเจนมากสำหรับทุกคนเลยว่าไม่กล้าเข้าหาคชาตั้งแต่แรกเพราะไม่รู้ว่าหนูคิดอะไรฉะนั้นต่อไปนี้ ไม่ได้บ้านะเว้ยแต่ใครมองมาไม่รู้อะทันทีที่สายตามันปะโตแซงกับใครก็ช่าง โป๊ะ ยิ้มถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็สวัสดีครับแล้วยิ้ม
สวัสดีครับ ครับ
ง่ายๆอาวุธที่ดีที่สุด
โอ้
สายตา ปะกับใครปุ๊บยิ้มก่อนเลยถ้าวัยเดียวกันไม่ต้องรอให้เขายิ้มก่อนด้วย เรายิ้มก่อนเพราะเรากำลังอยู่ในการ เปลี่ยนแปลงตัวเองปรับปรุงตัวเองแก้ไขในสิ่งที่ไม่ไม่ดีแต่มันเป็นจุดด้อย เพราะเราไม่ใช่คนไม่ดีเรากำลังพยายามหาปรับ ปรับตรงนั้นฉะนั้น เจอผู้ใหญ่ถ้าสายตาเจอกันปุ๊บหรือเห็นเขาเขาไม่เห็นเราก็ต้องพุ่งเข้าไปสวัสดีแต่ถ้าเป็นเพื่อนในวัยใกล้เคียงกันจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ช่าง ทันทีที่สายตาเขา สบตากับเรายิ้มก่อนเลย เขาไม่ยิ้มตอบก็ไม่เป็นไร ให้รู้ตัวไว้นี่ฉันกำลังฝึกตัวเองอยู่ ไม่แต่น้อยคนรู้ถ้าเจอคนยิ้มให้เราไม่ยิ้มตอบ ไม่ต้องไปคาดหวังหรอกแต่เรารู้ว่าเรากำลังแก้ไขตัวเองอะไรในตัวเองอยู่ก็โอเค เพราะว่าเวลาคชายิ้มทีนะรู้โลกมันแบบสดใสมาก เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนไม่ยิ้มพอยิ้มทีนี่แบบโอ้ยตายแล้วลูกเอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มนานๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ เราเป็นคนคิดเยอะไงพอคิดนู่นคิดนี่แล้วก็บางทีก็สติหลุดมันก็เลยทำให้แบบ ไม่ได้อยู่กับเรื่องที่เขากำลังคุยกันอยู่ สนทนากันอยู่ มันก็เลยกลายเป็นจุดบกพร่องแต่แก้ได้ลูกไม่ยาก
ครับ
นะ สู้สู้